Teen Time
ในด้านของการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะคะล่าสุดนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะประธานกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีมอบเงินเยียวยาจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขานุการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมส่งมอบกำลังใจด้วยนะคะซึ่งในโอกาสนี้กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับเจ้าหน้าที่ทหารผู้ทุพพลภาพจำนวน3รายรายละ 700,000 บาทและทางคณะกรรมการกองทุนก็กำลังติดตามเร่งรัดการช่วยเหลืออีกจำนวน 9,300,000 บาทจากงบประมาณรายจ่ายงบกลางตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งการมอบเงินเยียวยาครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือทหารผู้กล้าหาญที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นทุพพลภาพจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยรัฐบาลได้มอบเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบเหตุและครอบครัวอย่างเป็นทางการเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายทางด้านการรักษาพยาบาลและการดำรงชีวิตประจำวันซึ่งสะท้อนถึงความห่วงใยของรัฐบาลที่มีต่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนตลอดจนแสดงถึงความมุ่งมั่นของภาครัฐในการดูแลและยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
Teen Time.